อ่ะเฮียแล้วโอ้โห
มันเขียวยัง เอาแอคมาจากไหนวะเนี่ย
อ้อมมาว่ะ
เออเอาเลยแฟน จ่ายทุกอย่างแล้ว
เยอะนะ
จ่ายลิงก์จ่ายอะไรไปหมดแล้ว
เฮ้ย Void ว่ะ
น้อยปะไปเลยอย่างงี้
Void ว่ะ Void ว่ะแซนจัดให้เขาหน่อยสิ
ไปอยู่ไอ้โบ
โอ้
โอ้ ทำเป็นเรียกไอ้เหี้ย
เอามาให้รูน้ำหนึ่งอันเป็นกำลังใจ ลา ลาลา ลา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  เอาลาหมดแล้ว
โอ้ยแดกไม่ทัน
อย่างเหี้ยเลย
ไล่หลังมาไล่ตูดมาครับผม
เฮ้ยหายไปไหนวะ
แตกไปแล้ว
เอาเหี้ยโดน โอ้โหเกือบตุยสับด้วย รถแห่มา เหี้ยเบาจังวะ
โอ้เหี้ย
แห่ใครน่ะ
แท้
เอาโดนไปอีก
โอ้กี่ตัวละ
Why not?
อืม ไปพี่วะ
สวยสวยสวย
มันจบหรือยัง
จบแล้วจ้า
น่าจะจบละ มันบายไปหมดละ
เนี่ย มันจะไม่ตึงขนาดนี้แต่เราเป็นทองเป็น